ครับสวัสดีครับขอเชิญท่านพบกับรายการคลายทุกข์ประชาชนนะครับประจำวันที่เก้านะครับวันศุกร์ที่เก้า
มกราคมครับ
มกราคมสองห้าห้าแปดนะครับนะครับผมจิตรกรลากุลครับผม
ครับ สวัสดีครับผมวัฒนาเรืองแก้วครับ
ครับสวัสดีครับท่านดรครับครับก็ปีใหม่ละนะครับปีใหม่ละก็
สวัสดีครับ ครับ
มีเรื่องราวครับใกล้ๆเนี่ยนี้ปีใหม่นี้ก็ข้อเมื่อเป็นปีใหม่ครับช่วงนี้ก็เสาร์อาทิตย์นี้จะเป็นวันเด็กนะท่านดร
ครับ เอาวันเด็กแห่งชาติ
นะครับวันเด็กแห่งชาติเราก็ผ่านมานานแล้วเนาะ
จำความคำขวัญวันเด็กได้ไหม
ยังไม่ได้
รู้สึกว่าแว่วแววมาเหมือนกัน
แว่วๆมาเหรอฮะ
อะไรความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคตอะไรทำนองนี้แหละถ้าจะใช่นะฟังวิทยุแบบผ่านๆตอนเช้า
อ๋อ ครับครับครับได้นะงั้นก็ก็เป็นช่วงของของ
ครับ
วันเด็กเราก็ต้องพานะเพราะว่าท่านผู้ชมทางบ้านก็มีโอกาสก็พาเด็กๆนะครับอนาคตของชาตินะครับให้ไปมีกิจกรรมต่างๆนะครับต่างๆมากมายเห็นว่ากิจกรรมเนี่ยทางเมื่อกี้อ่านข่าวหนังสือพิมพ์บอกว่าทางทอเนี่ยทัพอากาศก็เริ่มเตรียมเฮลิคอปเตอร์เตรียมอะไรเหมือนเรื่องความฝันนะนะคนเราเขาบอกเด็กๆกันคนก็ตื่นโตขึ้นมาอยากเป็นอะไรอยากเป็นทหารครับนะอยากขับเครื่องบินอยากเป็นตำรวจนะสมัยนี้ไม่ค่อยนะมั้งสมัยนี้ผมว่า
ครับ อ๋อ ครับ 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 ไปแสดงดูการผาดโผนดูอาวุธของทหาร
อ่าครับไปดูด้วยวิธีอะไรพวกนี้นะ
นะครับ ของตำรวจครับ ครับครับ
ผมว่าเดี๋ยวนี้มากกว่าถามอยากเป็นอะไรอยากเป็นดารามากกว่าเดี๋ยวนี้
ครับเหรอ
นะ
เด็กรุ่นใหม่นะอยากเป็นดาราเหรอ
เด็กรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่นะ
เมื่อก่อนอยากเป็นทหารอยากเป็นตำรวจอะไรพวกนี้
รุ่น ใช่เพราะเมื่อก่อนดารานี่เต้นกินลำกิน
ครับ
ไม่สนับสนุนเดี๋ยวนี้เหรอบางคนเห็นมีคนผมฟังนะพ่อแม่ผู้ปกครองนั่งคุยเนี่ยบอกว่า เออบางทีไปซ้อมเต้นซ้อมร้องเพลงเนี่ยบางทีไปตั้งแต่ตีห้า โอ้นะ
อยากให้ลูกมีชื่อเสียงโด่งดังหาเงินได้
หาเงินได้ตั้งแต่เด็กนะ
ได้เยอะ
นะก็ว่ากันไป
เป็นทหารหาเงินไม่ได้เหรอ
อ่าก็ก็มีเกียรตินะ
ข้ามีเกียรติ
นะนะ
แต่ว่าการไปดูแสดงผาดโผนก็ก็มีเหมือนกันนะหลายประเทศก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะต้องระมัดระวัง
อืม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 
เช่นว่าเคยปรากฏใช่ไหมเมื่อก่อน
ครับ
นะฮะเครื่องบินอะไรพวกนี้เนาะ
ครับ อ่าครับครับ
หรือการกระโดดร่มอะไรพวกนี้
ครับ
อืม
เเมื่อวานอย่างนี้ถ้าพูดพูดถึงว่าเรื่องถึงความประมาทเนี่ย
ครับ
เมื่อวานเกิดขึ้นกับตัวเอง ขับรถอยู่นะครับเตือนท่านผู้ชมเลยผมขับรถอยู่แล้วก็ขับรถอยู่แบบขับช้าๆนะเลี้ยวเข้าเลี้ยวเข้าอาคารน่ะ
ครับ
เลี้ยวเข้าอาคารเสร็จปั๊บกำลังจะเลี้ยวขวาขึ้นที่จอดรถ ผมก็จะชิดทางซ้ายแล้วนะมันชิดทางซ้ายแล้วชิดทางซ้ายก็ไม่มีทางแล้วก็พอดีมองโทรศัพท์มือถืออยู่ด้วยมองโทรศัพท์มือถืออยู่ด้วยนะข้างขวาตั้งไว้ข้างหน้านะครับโทรศัพท์มือถืออยู่ด้วยปั๊บกระเป๋าอยู่ด้านข้างกระเป๋ามันหล่นไปขับอยู่ก้มหยิบกระเป๋าลืมหน้าขึ้นมาชนคนเลย
อืม ครับ อืม
ชนคนเลยตกใจชนคนเหยียบเบรกปึ้งเลยคนก็ ก็เป็นผู้หญิงนะครับก็ล้มไปผมแต่ผมไม่เห็นภาพคนนะ ผมไม่เห็นภาพคน
คืออย่าก้มเด็ดขาดถ้าไม่จำเป็นนะต้องดูดูก่อนว่ามีใครแล้วมันก็ประมาทถึงแม้เราจะขับรถช้าๆก็ตามเพราะการก้มเนี่ยทำให้เราเสียจังหวะเราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้าเพราะเรารถมันเคลื่อนไหวรถไม่ได้อยู่กับที่
ครับ อืม ครับ
ครับ
ครับก็อย่างนี้ฮะผมก็ลงไปลงไปลงไปดูคนเจ็บดูคนเจ็บปั๊บบอกตรงนะผมไม่เห็นนะว่าคนเดินข้ามถนนมาเพราะผมก็ขับช้าแต่เท้าผมแตะอยู่ที่เบรกตลอดเพราะมันจะเลี้ยวขึ้นแล้วไงแล้วดีนะชนถ้าเกิดผมตกใจเหยียบคันเร่งนี่ทับเลยนะเมื่อวานเมื่อวานขับรถ
ครับ
Fortuner ด้วยคันใหญ่ด้วย
โอ้ครับ
โอ้แล้วก็เบรกแล้วก็ไปพาไปโรงพยาบาล พาไปโรงพยาบาลผมก็แบบเออเออก็ตกใจนะ
ครับ
<laughs> ตกใจคือทำเขาเดือดร้อนอ่ะตกใจเขาเดือดร้อนอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดทางถ้าเกิดว่าทางด้านกฎหมายเนี่ยทางเราผมก็ถือว่าขับรถประมาทใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เขาเดินข้ามถนนมาเนี่ยนะครับ
พอเดินข้ามถนนเขาข้ามถนนในทางที่ควรข้ามแต่ยังไงเราก็ยังไงเราก็ต้องประมาทอยู่แล้ว
ไม่ก็ ผมว่าน่าจะ น่าจะเป็นพื้นที่ของของส่วนบุคคลนะเป็นถนนแบบส่วนบุคคลถนนที่เป็นทางหนึ่งช่องทางรถสวนที่จะเลี้ยงเข้าข้างบนนะครับ
อะไรนะ ถึงแม้ถึงแม้จะเป็นทางส่วนบุคคลก็ตามแต่เรามีคนที่ควบคุมยานพาหนะขับรถเนี่ยมันต้องระมัดระวังเพราะถนนหมายถึงว่า
ครับ ครับ มากกว่าคนเดินใช่ไหม
ใช่คนเดินเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเดินหรือจะขับรถหรือจะไปไหนแต่ว่าการขับรถเนี่ยความไม่ปลอดภัยเกิดจากคนขับเยอะเพราะรถมันเคลื่อนที่
อืม ครับ ครับอืม
ถ้าเราอยู่นิ่งอยู่กับที่อย่างนี้เราจอดรถฉุกเฉินอยู่เนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าการที่เราขับรถเคลื่อนที่ไปเราประมาทแน่นอน
ครับ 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 ประมาทแน่นอนนะ
และเราไปก้มแบบนั้นอ่ะ
ครับครับ
ใช้ความระมัดระวังไม่เพียงพอ
ครับผม
เขาเรียกประมาท
ครับครับ
อาจไม่มีเจตนาแต่ทำความผิดแต่ว่าเขาเรียกประมาทเลินเล่อครับ
อ่าครับ ประมาทใช่ไหมฮะคือคืออันอันนึงเนี่ยผมก็ตอนนั้นก็ยังงงๆอยู่แต่แล้วอารมณ์ขึ้นมาเลยนะว่าเฮ้ยก็ไม่อยากเป็นคนผิดแต่ก็สงสารคนป่วยพาคนป่วยส่งโรงพยาบาลก่อน
เอาละ ครับดี
นะก็ไปส่งโรงพยาบาลแล้วก็ตรวจสอบดีก็ก็เข้าพักแอดมิดนะครับ
ครับ เจ็บมากไหม
โรงพยาบาลพระรามเก้าเนี่ยก็เจ็ดสิบสองชั่วโมงเขาบอกเพราะว่าหัวปูดทั้งหลังหัวปูดทั้งหลังแต่ก็ประกันรับผิดชอบนะประกันก็เยี่ยมยอดมากประกันเยี่ยมยอดมาก
เอาคุณมีประกันใช่ไหมเพราะโรงพยาบาลพระรามเก้านี่แพงเนาะ
แพงแพง
เพราะเป็นโรงพยาบาลเอกชนแล้วก็รู้สึกว่ามีต่างชาติมารักษาเยอะที่นี่
ครับครับ ใช่ใช่ใช่แล้วก็ก็ก็สงสารแล้วก็ไปดูคนป่วยแหละครับก็เข้าไปดูว่าเป็นยังไงบ้างแต่สิ่งที่อยากเตือนก็คือว่าผมต้องบอกเลยว่าคือคือผมคิดว่าที่ผมไม่เห็นรถเนี่ยต้องบอกไม่ได้บอกว่าผมผิดหรือถูกนะยอมรับผิดอยู่แล้วแต่ผมขับรถไปเนี่ยคือคนกรุงเทพอะฮะหรือคนบางทีเนี่ยเดินข้ามถนนมาเนี่ยคิดว่ารถเนี่ยระยะห่างเนี่ยใกล้ๆใกล้ตากล้องเนี่ยผมว่าระยะคงประมาณนี้เพราะว่าผมก้มไปแล้วก็เงยเลยอย่างเงี้ยก็คงแบบปะกะว่ารถขนาดนี้ก็ต้องหยุดให้เขา
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
เพราะมันทางแคบๆมารถยังอยู่ที่เขาเพราะเอิญรถผมไม่หยุดเดี๋ยววิ่งเข้าชนเลยเขาก็ตกใจเหมือนกันเขาบอกนะครับก็แบบเหมือนกับเตือนท่านผู้ชมด้วยว่าจะเดินข้ามถนนผมก็เคยบางทีผมคิดว่าเฮ้ยไงรถก็ต้องหยุดให้ก็เดินข้ามมันนะเพราะว่าอย่าลืมว่าตัวเนี่ย
ครับ ครับ
มันแข็งสู้รถไม่ได้คือชนเบาๆนะแต่ก็กระเด็นเลยฮะแล้วตัวก็ล้มเลย
คือถ้าชนเราตาเราดูถนนอีกเรื่องแล้วก็เก็บชนแต่ว่าเราก้มไปดูของเนี่ย
ครับ ครับ
เสียว่าเราก็ประมาทแล้ว
ผมว่าอีกเรื่องด้วยผมดูโทรศัพท์มือถือด้วยเตือนท่านผู้ชมเลยเรื่องโทรศัพท์มือถือสำคัญนะครับ
อ๋อ อะไรอย่าง ครับ
คือไปเกิดกับเขาเราก็เป็นห่วงเขา ถ้าเกิดกับครอบครัวของเราบ้างหรือเกิดกับตัวเราเนี่ยผมมัวโทรศัพท์มือถือรถชนตุ้มขึ้นมาเนี่ยอันตรายเลย
เวลาเกิดเหตุยังไงเราก็ฝ่ายเราประมาทแน่นอน
อ่าคือมัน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 บาดเจ็บอะนะมีอะไรขึ้นมาเนี่ยก็แต่ว่าถ้าเกิดเห็นบอกว่าถ้าเกิดในที่ที่ที่ส่วนบุคคลเนี่ยเป็นคดีอาญาใช่ไหมครับ
ประมาทแล้วครับ ครับ อะไรนะครับ
เป็นคดีอาญาใช่ไหมฮะประมาทไปที่ส่วนบุคคลเนี่ยผมคุยตำรวจเห็นบอกว่าเป็นคดีอาญาเหมือนกัน
ประมาท อืม อืม
อืมนะครับก็ก็ฝากไว้นะครับเช้านี้มาก็
แต่เราก็ไปรักษาพยาบาลดูแลเขานะโอเค
ครับดูแลดูแลครับต้องดูแลเพราะว่าเราก็มีประกันมีอะไรก็ต้องไปดูไม่มีก็ไม่มีก็ต้องดูแลฮะ
จะได้ อ่า โอเค อืมครับก็มีปัญหาแล้วก็คงไม่ติดคุกหรอกครับ
ครับ อ่า <laughs> ก็ฝากไว้เตือนบางทีเป็นเรื่องใกล้ตัวฮะเรื่องใกล้ตัวแต่เขาเขาก็บอกว่าปีใหม่ละ
อ่า ครับ ครับ แต่อย่าชนแล้วหนีก็แล้วกัน
อ่าไม่หนีหรอกหนีทำไมนะหนีทำไมเราไม่ได้มีเจตนาแล้วก็
อืม ครับอืม ชนแล้วหนีติดคุกนะ
สงสารเขาแหละนะชนแล้วหนีนะเราไม่ได้ชนแรงนะชนเบาชนก็มีถลอกนะผู้หญิงก็สงสารเขานะเป็นลูกหลานเราเป็นครอบครัวเราก็ลำบากก็เตือนท่านผู้ชมว่า
อืมครับ อืม ครับ อืมครับ อืม ครับ
ถ้าเกิดว่านะครับมีอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องระวัง
ครับ
นะก็ต้องระวังระวังไว้ว่าไม่งั้นเนี่ยไม่งั้นเนี่ยทั้งคนทั้งคนเดินนะและคนขับด้วยนะคนขับก็อย่าเล่นโทรศัพท์ นะถ้าดูโทรศัพท์บางทีไลน์เนี่ยสำคัญมากกดไลน์มั่งเดี๋ยวนี้มันจะมีที่แขวนข้างหน้าดร
ครับ
วันนี้มีที่แขวนข้างหน้ามองแล้วแบบเอ้ยปั๊บปั๊บปั๊บแล้วโทรศัพท์เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ครับเออ เพราะรถส่วนมากยังยังไม่ใช้ระบบบลูทูธใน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 รถยนต์เนาะ
อ่าฮะ
ถ้ามีก็ดี
ถ้าใช้โทรศัพท์ไม่เท่าไหร่แต่ไลน์นี่มันยังไงมันต้องกดไง
ใช่ ไลน์ก็ไม่สมควรอย่างยิ่งเออ
<laughs> ผิดกฎหมายด้วยนะ
ครับ
ใช่ไหมครับผิดกฎหมายด้วยนะครับช่วงนี้ผิดกฎหมายด้วยอ่ะ
ใช่แล้ว อืม
ก็ช่วงนี้เป็นช่วงแรกนะครับเนาะก็เตือนท่านผู้ชมกันไว้แล้วก็เดี๋ยวช่วงที่สองนะครับช่วงที่สองก็จะมีข่าวนะครับข่าวเรื่องเตือนเรื่องเกี่ยวกับพ่อค้านะครับเสียรู้โจรคือเรื่องแบงค์ปลอมนะครับเรื่องแบงค์ปลอมเรื่องเรื่องเรื่องแบงค์ปลอมนะครับแล้วก็มีเรื่องของการเด็กหนุ่มที่ขายค้ากามนะครับขายขายบริการอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เปิดสายหน้าไมค์นะฮะช่วงหน้าเปิดสายหน้าไมค์ให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับโทรเข้ามานะครับพูดคุยกับเรานะครับปรึกษาด้านกฎหมายกับท่านท่านดรวัฒนานะครับนั้นช่วงนี้พักสักครู่ครับผม
ครับ